เอาล่ะทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำรูนแล้วก็ของของไอตัวเจ้าตุน ผมเรียกตุนนะ มันชื่ออะไรสักอย่างใน HOK นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นให้อีกทีหนึ่ง ของแนะนำก็ของ fighter ก็จะมีตามนี้ครับผม รองเท้าลด cooldown เกราะ heal เกราะไฟ เกราะ slow แล้วก็เกราะมังกร แล้วก็ลูกตา แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นหอกครับผม เพราะว่าเวลาเราจะ <coughs> เวลาคนจะมาฆ่าเราแล้วเราเลือดเหลือน้อย มันจะได้เป็นอมตะแล้วก็หนีทัน ตามนั้นนะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของป่า ป่านี่เอา rune เดิมนะครับเจาะเกราะกับเพิ่มเลือด แล้วก็จะมี rune เพิ่มสองอันนะครับผมเป็นไอตัวนี้ เพิ่มเลือดสูงสุด 60% อัตรา critical 5 0.5 rune ความเร็ว 3 อันนี้คือเหมือนกับ fighter เลยนะครับผมดูได้พลังชีวิตสูงนะครับผมเป็นโล่สีเขียวแล้วก็จะเป็นเจ้านี่ครับผม ดูเอานะไอ้เหี้ยส่วนของป่าก็ตามนี้ครับผม แล้วก็ส่วน ถ้าเกิดคุณจะลบรองเท้าออกก็ได้ครับผมตามเป็นหอกเลย ต่อไป roam Fighter แค่เพิ่มของ roam เข้ามา แล้วของ roam ที่แนะนำก็จะเป็น roam heal นะครับผม เป็นอันนี้ เป็นนี้เลยครับผม ออกตาม fighter เลยนะครับผม นี่ครับเจาะเกราะไปเลย แนะนำให้ flicker มาครับผม แต่ให้ดีที่สุดก็ให้เป็นเจ้า execute แทนครับผมนี่ execute แทนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม บายนะพวกหลงทางใหม่ควาย